พูดด้วย
สวัสดีก่อนสายเพย์ ไม่เป็นไรน้องค่อยตัด
เขิน อะไรนะ สวัสดีอะไรนะ
สายเพย์
Side Play เหรอ SIDE อะนะ
พี่บอกสวัสดีติ๊ดตี่จากสายเพย์นะคะ
สวัสดีค่ะอ้าวเดี๋ยวซีรีส์ดัง สวัสดีค่ะ ติ๊ดตี่จาก Side Play นะ เดี๋ยว วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม อะไรนะ Cooking Adventure กัน
พูดดังๆหน่อย
ทุกวันเนี่ยมันก็จะมี ทุก 5 ชั่วโมงจะมีให้กดเอาเพชรฟรีนะ เราก็จะเข้ามาก่อน สุดท้ายเราจะชอบสุ่มเลข 1 2 3 4 มันจะง่ายที่สุดแล้ว
ดูในนี้แหละเปิดโหลด
ได้ไว โอเคโอเค
คอร์ส
เพราะว่าบางทีพอกดไปเลขอื่นก็เดาสุ่มไม่ได้ แต่ถ้ามันมาเรียง 1 2 3 4 เนี่ยก็ เจ๋งเบ้งไปเลย
พูดดิ
เมนหลักคือเพชรและเงินนะ เวลาเราเล่น อันนี้ก็จะแบ่งเป็นร้านหลายๆร้านนะ
พูดปกติไปเลย
ร้านแรก ก็จะเป็นร้านซูชิ อะไรวะ เออไม่ใช่ดิ ร้านสเต็ก ร้านซูชิ coffee พาสต้า โดนัท Chinese ก็ตามชื่อเลย ก็จะมาเล่นสเต็กกันก่อน เพราะว่ายังไปไม่ถึงด่านอื่น <laughs> อันนี้ก็เล่นค้างไว้ด่านนี้แล้วก็เล่นต่อเลย ปิ้งเนื้อเข้าไป เตรียมจัดจาน ออเดอร์มายังไงแล้วก็ทำตามออเดอร์นะ มันก็จะมีระดับความสุก ถ้าเป็นสีนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร rare สีนี้จะเป็น medium rare มันจะมีเข้มสุดก็เป็น well done เหรอ น่าจะใช่ ชอบกินสเต็กแต่ก็ไม่เคย อะไรนะ ตั้งชื่อ รู้ว่าสเต็กแบบไหนเรียกว่าอะไร ทำตามรูปเลย เราก็เน้นทำตามออเดอร์นะจ๊ะ ต้องมีสติในช่วงแรกก็จะไม่ชิน แต่เรารู้สึกว่าเราผ่านสมรภูมิมาเยอะแล้ว เราเล่นได้ <laughs> อาจจะมีความ hardcore ในการเล่น มีการกระทบกระทั่งกันบ้าง <laughs> มัน รู้สึกว่ามันเป็นเกมที่อะไรนะ มันง่ายที่สุดในการทำโน่นทำนี่ คือว่าบางเกมเนี่ยเราเหมือนต้องซื้อเพชรต่ออะไรเงี้ย แต่เกมนี้ในความรู้สึกเราคือมันได้ง่ายแล้วเราสามารถเล่นให้ผ่านได้ทุกด่าน ไม่ใช่ว่า พอเล่นไประดับหนึ่งแล้วก็ไม่ได้แล้ว เราต้องเติมแล้วอะไรเงี้ย เป็นเกมที่เล่นได้เรื่อยๆ จุดมุ่งหมายของเราคือเล่นให้ได้3ดาว ถ้าเราได้3ดาวในแต่ละด่านในครั้งแรกเนี่ยก็จะได้เพชร เพชรก็เอาไว้อัพของให้ของราคาแพงขึ้น เพื่อที่จะให้ผ่านไปด่านต่อไป เย้ ครบแล้ว3ดาว ครั้งแรกก็ได้เพชรนะ มีของขวัญให้ด้วยในบางด่าน รอบนี้ก็ได้เป็นเงิน เย้ เล่นด่านต่อไป ในความรู้สึกคือเล่นได้ทั้งวัน เล่นไม่ได้3ดาวก็ต้องให้ได้3ดาวให้จนได้ มีความมุมานะยังไม่น่าเชื่อ สวยงามจัง โอเคก็จะพูดไม่ออก เมื่อเล่นเพลินก็จะ เล่นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ตัวนี้ตัวอ้วน มันจะให้ออเดอร์ทำทีละหลายๆถ้วย มันกินเยอะตามหุ่น ส่วนตัวนี้จะใส่เสื้อลายสก๊อตสีแดง จะเป็นตัวที่บอกว่ากินอะไรก็ได้ แล้วก็จัดให้อันที่มีราคาแพงที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ให้มัน <laughs> จะได้มีความคุ้ม
ลุกดูจอน้องไหม
เหม็นบุหรี่อะมัน
นี่นะที่ดูในตัวแรก ตรงนี้
ไม่ดูดก็ได้บ่พี่มานี่ เล่นไปเล่นไปเล่นได้ทั้งวันเล่นอยู่นั่นแหละเออเออ แต่สำหรับเราเกมนี้มันก็ไม่ค่อยท้าทายแล้วนะ เพราะว่า ในอีก ID หนึ่งเราเล่นเคลียร์ไปหมดแล้ว ก็กำลังรอร้านใหม่มาเรื่อยๆ ก็ มาสักพักหนึ่งเราก็จะสะสมเงินสะสมเพชรไปแล้ว ก็จะเคลียร์ <laughs> เพราะงั้นนะตอนนี้เหมือนกับตัวเราเองเราวางแผนการเล่นเกมนี้ไปได้แล้ว มันก็จะ success สำหรับเรา ใช่ใช่ แปรงฟันแล้วก็อาบน้ำด้วยนะคะ อยากอาบน้ำ แปรงฟันด้วยนี่อันนี้แปรงพี่
อ๋อ นั่นไหนแปรงฟันอ่ะ
แปรงกวางกวางไม่ได้เอาไปนู่นเหรอ
เอาแล้วมันไม่มีแปรงฟันเหรอ
ฮะ
แล้วมันใช้อันไหนอยู่อะ
อ่าแล้วทุกวันนี้มันมีสองอันเหรอ
เออน้องงงอยู่ เดี๋ยวถามมันก่อน เดี๋ยวแปรงด้วยกันเดี๋ยวติดเชื้อโรคอ่ะ
ก็ พี่ก็ไม่ใช่คนที่แปลงโลกกับคนอื่นนะเว้ย อืมพี่ก็ชนประจำอยู่หอ
ผิดที่ฉันรักเธอไม่ได้ สุดจะห้ามใจ